สวัสดี FC ของ E-FARM LAMPHUN วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในครัวโบราณของ E-FARM LAMPHUN นะครับ แล้ววันนี้เมนูเด็ดตอนเช้าๆ เราก็จะมาทำไก่ใต้น้ำนะฮะ ในช่วงของการปรุงรสนั้นก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าเครื่องแกงก็ไม่ต่างอะไรกันมากมาย เครื่องแกงทางเหนือก็จะมีเกลือ กระเทียม หอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะ แล้วก็ใส่ขมิ้นเข้าไปนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลา กะปิ น้ำปลาร้า อะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วเราก็นี่ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ เอาไก่ใส่ในหม้อ แล้วก็เอาน้ำเย็นวางทับ เหมือนที่เขาทำกัน วันนี้เราจะมากินไก่ใต้น้ำ <laughs> ไฟต๊องแห่งไก่ใต้น้ำ แล้วเราก็ได้ไก่ใต้น้ำแบบนี้เลยนะครับ ตักออกมาแล้ว น่ากินไหม น่ากินไหม ในหม้อก็เดือดปุดๆ ไปแบบนี้ นี่ โอ้ย อย่าช้าเลย ไปฮากเลือดกัน ไก่ใต้น้ำ อื้อหือ หอมกรุ่นเลย จะช้าทำไม มาฮากเลือดกันนะ ไก่ใต้น้ำ เน้อเข้าไป นี่ เน้อ หวานจุ้ยๆ หอมแต๊ๆ อันนี้เราต้มไม่ค่อยนาน อื้อหือ ถึงว่าเขาทำกัน ไม่ต้องใส่ชูรส ไม่ต้องใส่ผงนัว เครื่องปรุงอะไรไม่มากเลย มันหวานจริงๆ ซอสอะไรก็ไม่ใส่ ใส่แต่เกลือ แต่มันหวาน มันนุ่ม มันหอม ถึงว่ามันอร่อยจริงๆ แบบนี้เขาถึงทำกันเนาะ ไก่ใต้น้ำที่ E-FARM LAMPHUN มา ฮากเลือด เหมาะแต๊ๆ